สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ลูกปลาอีกแล้วนะคะ ในนิทรรศการเทคโนโลยีการสื่อสารกับชีวิตประจำวันค่ะ ใน EP ที่ 1 นะคะ พี่ลูกปลาก็ได้พูดถึงความหมายของคำว่าเทคโนโลยีการสื่อสารกันไปแล้วนะคะ ใน EP ที่ 2 นี้นะคะ พี่ลูกปลาก็เลยจะมาพูดถึงองค์ประกอบของการสื่อสารข้อมูลค่ะ การสื่อสารข้อมูลนะคะก็คือการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารโดยผ่านตัวกลางนะคะ ซึ่งตัวกลางนะคะ ก็จะเป็นประเภทที่มีสายหรือไร้สายก็ได้นะคะ โดยมีองค์ประกอบสำคัญ 5 ประการนะคะ 1 ก็คือ ข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารนะคะ ก็จะเป็นการส่งรับหรือสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่ผ่านไปในระบบสื่อสารนะคะ ซึ่งก็จะถูกเรียกว่าสารสนเทศ สามารถแบ่งออกได้ 5 รูปแบบนะคะ ดังนี้ 1. ข้อความนะคะ ข้อความก็จะใช้แทนตัวอักขระต่างๆนะคะ ซึ่งจะแทนด้วยรหัสนะคะ ก็คือรหัส ASCII นั่นเอง 2. นะคะ ก็คือตัวเลขจะใช้แทนตัวเลขต่างๆนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้นะคะจะไม่ได้ถูกแทนด้วยรหัส ASCII นะคะ แต่ว่าจะถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นเลขฐาน 2 โดยตรงค่ะ 3 นะคะ ก็คือรูปภาพ ข้อมูลของรูปภาพนะคะ ก็จะแทนด้วยจุดสีนะคะ เรียงกันไปมานะคะ ตามขนาดของรูปภาพค่ะ ซึ่งจุดสีนี้นะคะเราจะเรียกว่าพิกเซลค่ะ 4 นะคะก็คือเสียง ข้อมูลเสียงนะคะจะแตกต่างจากข้อมูลข้อความ ตัวเลขแล้วก็รูปภาพนะคะ เพราะว่าข้อมูลเสียงนะคะจะเป็นสัญญาณต่อเนื่องกันไปนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นข้อมูลวิดีโอ นะคะ ก็จะใช้แสดงภาพเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งก็จะเกิดจากการรวมตัวกันนะคะของภาพหลายๆภาพมาต่อกันนั่นเองค่ะ องค์ประกอบที่2นะคะก็คือผู้ส่งค่ะ ผู้ส่งก็คือต้นทางนะคะในการส่งข่าวสารนะคะ เป็นต้นทางในการสื่อสารข้อมูลนะคะ ซึ่งก็จะมีหน้าที่นะคะเตรียมข้อมูลนะคะ อย่างเช่นผู้พูด องค์ประกอบที่3นะคะก็คือผู้รับจะเป็น ปลายทางของการสื่อสารข้อมูลนะคะ โดยจะมีหน้าที่ในการรับข้อมูลที่ผู้ส่งนะคะส่งมาก็อย่างเช่นผู้ฟังนั่นเองนะคะ องค์ประกอบที่4นะคะก็คือสื่อกลาง สื่อกลางหรือตัวกลางนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางของการสื่อสารนะคะ ซึ่งจะมีการนำข้อมูลนะคะจากต้นทางไปยังปลายทางนั่นเองค่ะ ส่วนองค์ประกอบสุดท้ายนะคะก็คือโปรโตคอลโปรโตคอลก็คือวิธีการหรือกฎระเบียบที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลนะคะ โดยผู้รับแล้วก็ผู้ส่งเนี่ยจะสามารถเข้าใจกันนะคะ คุยกันรู้เรื่องโดยทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต้องตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจองค์ประกอบของการสื่อสารข้อมูลกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะพี่ลูกปลาก็หวังว่าความรู้ที่พี่ลูกปลานำมาให้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะพี่ลูกปลาก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมติดตามชม EP ต่อไปนะคะของนิทรรศการเทคโนโลยีการสื่อสารกับชีวิตประจำวันนะคะ รอดูว่าจะมีพี่คนไหนนะคะ มาให้ความรู้น้องๆและท่านผู้ชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ